สวัสดีครับเพื่อนๆครับ บ่ายยามบ่ายวันนี้นะครับ 29 ธันวาคม วันเสาร์ 29 ธันวาคม 2561 ครับ อยู่ที่เมืองมัลลิการศ.124 ครับ ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปย้อนอดีตนะครับ กับ บรรยากาศ ของ เมืองมัลลิกาสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งอยู่ในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีครับ นี่ฮะนี่นักท่องเที่ยว จะต้องเสียบัตรตรงนี้ก่อนนะครับ ทุกคนแต่งตัวเป็นคนในยุคในหลวงร.5 ครับคราวนี้เราเข้ามาที่เมืองมัลลิกาละ
อันนี้เลยที่ผมแนะนำก็คือ
ครับ น้องไข่นุ้ยมะคุเทศครับ
สะพานหันที่เราเห็นในรูป
ครับ
ที่เราเห็นในห้องเล่าเรื่องอันนี้เลย
อ๋อ
คือ ในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยจะเป็นแค่ไม้กระดานแผ่นเดียวพาดข้ามคลอง
ครับ
แล้วก็มีหมุดปักอยู่แค่แถบเดียวเท่านั้นที่เรียกว่าสะพานหันเพราะว่าเนื่องจากรัชกาลที่5เนี่ยช่วงนั้นก็คือมีการสัญจรทางเรือเยอะก็เลย
อืม
จำเป็นที่จะต้องหันสะพานเพื่อหนีเรือออกมาต่อมาเนี่ยรัชกาลที่5ได้ทรงไปประพาสที่ยุโรปก็เลยเอา
อืม
ศิลปะของอิตาลีมาพัฒนาเป็นแบบนี้เลยที่เราเห็น
อืมโหนี่ความรู้ใหม่
<coughs> ใช่แล้วขอรับ
มะคุเทศที่ต้องพูดขอรับตลอด
ใช่แล้วขอรับเพราะว่ามันเป็น
น้องบีน
เอกลักษณ์ของเมืองมัลลิกาเลย
นี่เขาทำอะไรครับตรงนี้
อันนี้จะเป็นจุดแลกเหรียญคืนหลังจากเพราะว่าด้านในเราจะไม่มีการใช้สตางค์ปัจจุบันเลยไม่ว่าจะซื้อจับจ่ายใช้สอยอะไรก็แล้วแต่จะย้อนอดีตการไปใช้สตางค์รูแทนซึ่งจุดแลกสตางค์รูจะมีด้วยกัน3จุดจุดที่1จะเป็นทางด้านหน้าสุดและจุดที่2นั้นจุดที่2และ3เนี่ยจะอยู่ด้านในเมืองมีชื่อว่าธนาคารสยามกัมมาจล
โอ้โห โอ้โห
หรือว่าธนาคารแห่งแรกของประเทศไทย
ไทยพาณิชย์
เป็นธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันนั่นเอง
นะเอาติ๊กแลกเหรียญป่ะ
เดี๋ยวต้องมาแลกเหรียญด้านในนะเจ้าค่ะอันนี้เป็นี้แลกคืน
อันน เฉพาะแลกคืนเท่านั้นเลย
อ๋อแลกคืน
ส่วนแลกเหรียญเราจะเป็นด้านใน
เวลาเรามองกลับเข้ามา เข้าชมครับเพื่อนๆก็จะ250 บาทต่อท่าน นะครับแล้วก็นี่ครับก็จะต้องแต่งชุดไทย
ฟ้า
พี่กำลังว่าจะแต่งชุดเป็นทาสพอดีเลย
ยินดีเจ้าค่ะ
อันนี้จะเป็นประวัติของสะพานหันเลย
อ่า
อันนี้เลยครับ ซึ่งสะพานหันที่ยกเอามาในรัชกาลที่5เนี่ยถือว่าเป็นสะพานที่รัชกาลที่5ทรงโปรดที่จะเดินมาก
อ๋อ
รัชกาลที่5ท่านทรงมาชอบในการจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นผลไม้ตากแห้งอะไรประมาณนี้
อืม
ซื้อได้ชิมได้นะเจ้าค่ะ
นี้สามารถชิมได้เลยครับ
สวัสดีครับ
เป็นศูนย์รวมสินค้าด้วยในสมัยนั้นนะ
ใช่แล้วครับตรงนี้
อ๋อ สมัยร .5 อารมณ์อย่างนี้เลยนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่แล้วแบบนี้เลยถือว่าเป็นสะพานหันที่เกือบ
อ๋อ
100% เลยก็ว่าได้เลยนะตอนนี้เลยครับ
ไปครับ นี่เป็นของ อันนี้ของ ที่เมืองมัลลิกาเอง
อันนี้ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมหรือว่าเป็นของชาวบ้านมาวางขายครับ
ใช่แล้วอันนี้ส่วนมากจะเป็นหน้าเป็นของชาวบ้าน
อ๋อครับ
แต่ก็มีส่วนของมัลลิกาด้วยเหมือนกัน
อื
อันนี้ลูกค้าสามารถชิมได้
โอ้โหแต่งซะสวยเชียว
ชิมก่อนได้เจ้าค่ะส้มโอหวานนะเจ้าค่ะ
ครับผม
สวัสดีลูกไม่เห็นหลายวันเลย
ตอนนะ
อันนี้จะเป็นผลไม้อบแห้งเลยทางด้าน
เจ้าค่ะ
ลูกค้าสามารถชิมได้เช่นกันเพราะว่าเราจะมีจัดให้ลูกค้าชิมทางด้านนี้เลยครับ
โอ้โหเขา ผมมาตอนที่เขาเริ่มสร้างใหม่ๆฮะ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นภาพ ชัดเจนอย่างนี้นะครับโอ้โหตอนนี้รู้เลยว่า เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ
อันนี้ที่เราเห็นด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นหอระฆัง หอระฆังในสมัยนั้นเลย กินไม่ติดปาก
กินปลาหมึกดีกว่า
อันนี้จะเป็นเครื่องหอมร้านเครื่องหอมทั้งหมดเลยครับร้านเครื่องหอมก็พวกน้ำหอมในสมัยก่อนเลย
ฮะ
เราสามารถไปดมกลิ่นได้เลยนะ ด้านนี้ได้เลยอันนี้เราจะเข้าสู่ย่านการค้ากันแล้ว
ดูนะครับเพื่อนๆ เป็นย่านการค้าดูแลเปรียบเทียบกัน ในสมัยนี้คือที่ไหนกันบ้างนะครับ สมัยรศ.124 มีย่านการค้าที่ขึ้นชื่ออาหารคาวหวานรวมถึงขนมโบราณนาชนิด สินค้าทันสมัยการค้าจะมี3แพร่งแพร่งนาราแพร่งภูธรแพร่งสรรพศาสตร์ย่านเยาวราชและบางรัก ปัจจุบันก็คือหลังกระทรวงกลาโหม นะครับ นี่ฮะ เขาจำลองได้ดีเลย
อันนี้เดี๋ยวถ้าเห็นลูกด้านหน้าของลูกค้าเลยตรงไปเลยก็จะเป็นธนาคารแบงก์สยามกัมมาจล
อือฮึ
ที่เป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศไทยเลย
ครับ
ครับผมจุดตรงนั้นจะเป็นการแลกเหรียญที่เราเอามาจับจ่ายใช้สอยในเมืองนี้เลยครับ
ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาแต่งไทยอย่างนี้เขาจะคิดค่าบริการไง ครับ
บาทเลย
อันนี้เป็นร้านยังไงครับ
อันนี้ก็
ขนม
ใช่แล้วเป็นร้านขนมไทยเป็นร้านอาหารที่ในสมัยนั้นยังคงมีอยู่ตอนนี้เรายกมาหมดเลยเรายกมาในสมัยนั้นยกมาไว้ที่นี่หมดเลยครับ
เดี๋ยวต้องไปแลกเหรียญก่อน
ใช่แล้วครับ
เราจะไปที่แบงก์สยามกัมมาจลนะเพื่อนๆซึ่ง
แล้ว อันนี้เป็นสาขาแพร่งครับเรามีอีกสาขาหนึ่ง
ก็คือธนาคาร SCB หรือว่าธนาคารไทยพาณิชย์ในปัจจุบันนั่นเอง
ใช่แล้ว
นะครับ มาถึงปั๊บนี่ โอ้แต่งตัวไทยนะแล้วแต่งตัวอย่างนี้อยู่คนเดียวอะ
ก็ไม่เปลี่ยน
ทำไมติ๊กไม่แต่งอ่ะ
ก็พี่แตงบอกจะแต่งเป็นไพ่ที่ก็เลย
<laughs> พี่จะแต่งเป็นไพ่ สวยงาม อ่ะแตกแรกเลยแลกเงินติ๊ก
ต้นเข้าห้องน้ำอ่ะ ไอ้ที่ว่า70 สตางค์คือ70 บาทใช่ไหม
ไม่รู้เขาแลกกันยังไงอ่ะไปดูสิ
ที่เขาเขียน70 สตางค์คือ70 บาทนะ
อันนี้
อ่ะเพื่อนๆเข้าไปดูนะฮะ การมาเที่ยวเมืองมัลลิกา ต้อง แลกเงินสักนิดนึง แลกเงินครับแลกเงินเข้าไป
แต่ถ้าลูกค้าต้องการทราบว่าเป็นเงินจริงเท่าไหร่ให้ลูกค้าเอาเลข5คูณเลขหน้าเหรียญได้เลยจะเท่ากับเงินจริงที่เราใช้ปัจจุบันเลยครับ
อ่ะแลกเท่าไหร่ยังไงอ่ะร้อยได้เท่าไหร่ติ๊ก
อันนี้ ในหนึ่งพวงนี้เลย
พวงนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้พวงนี้100 บาทในหนึ่งพวงนะขอรับในหนึ่งพวงนี้ จะมีเหรียญ1 สตางค์1 สตางค์จะเล็กสุดตามไซส์เลย2 สตางค์5 สตางค์และ10 สตางค์ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่เราเห็นกันในเมืองเนี่ยขอรับเขาจะพูดกับเราเป็นหน่วยสตางค์หมดเลยสมมติว่าลูกค้าต้องการทานก๋วยเตี๋ยว1 จาน เขาจะบอกว่าราคา5 สตางค์ขอรับก็เราก็จ่ายตามหน้าเหรียญได้เลยแต่ถ้าลูกค้าต้องการทราบว่าเป็นเงินจริงเท่าไหร่ให้ลูกค้าเอาเลข5คูณเลขหน้าเหรียญได้เลยจะเท่ากับเงินจริงที่เราใช้กันปัจจุบันเลย
โอเค
ลาก่อน
เอ้า
เอาเชิญเลยครับเชิญ
ไม่เห็นแลกกันแล้วก็เลยงง
ครับเชิญนะ อาติ๊กแลกไปเท่าไหร่
ไม่ที่ไหนเราเท่าไหร่อ่ะ
เอาไปดิ200-300ติดไปเถอะ
เท่าไหร่นะ
200-300ติดไปเถอะ
ถ้าเข้าข้างในเขาต้องจ่ายไหม
นี่ฮะนักท่องเที่ยวที่มา ที่เมืองมัลลิกาจะต้องแลกเหรียญนะครับไม่มีเงินสดไม่มีแคช
แล้วทุกอย่างเราจะย้อนอดีตกันหมดเลย
ไม่ มีพร้อมเปย์
ใช่เลยไม่มีพร้อมเพย์เราจะย้อนอดีตกันมาทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ไม่ว่าจะเป็นเงินตราที่เราใช้กัน
ย้อนอดีตไปให้หมด มีทาสไหมมีทาสบ้างไหม
ถ้าตอนนี้ไม่มีหรอกครับเพราะว่า
นี่ไง มีคนมีตัวหนึ่ง
ยกเราเพราะว่าตอนนี้เรายกเลิกทาสแล้วเราอยู่ในรศ.124ถือว่าเป็นรัชกาลที่5ได้ทรงยกเลิกทาสได้สำเร็จเลย
เอาล่ะ 124 นี้พศอะไรอ่ะ
พศ2ใช่แล้ว
2448 อ๋อเลิกทาส
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
2447โอ้
สาม
300 บาทแพงไปเนี่ย
ก็เวลาไม่ค่ะบอก70 สตางค์
นี่ได้แล้ว300นี่100
อันนี้
อันนี้
100
200
200นี่ 100
อ๋อ 200นี่100อ๋อนี่100
นี่เท่ากับ300
อ่ะ
เนี่ยเหมือนกับเขาบอก70
ฝากไพ่ไว้หน่อย
สตางค์พี่ก็นับไปดิ70 สตางค์อย่างเงี้ย
เดี๋ยว ฝากไพ่ไว้หน่อยไพ่เดินตามนะแล้วก็จ่ายเงินด้วย มา
เป็นปมด้อยชนชั้นใช่ไหม
ไป
ไปต่อเลยครับงั้นเดี๋ยวเราเดินไปทางด้านนี้เลย
ไปทางนี้ต่อ
เนี่ยจะซื้ออะไรก็นับเหรียญเงี้ยเนี่ย300แต่ว่าเขาบอก
นี่มีข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้ง2 สตางค์
ทีละ2 สตางค์เจ้าค่ะ
ไข่นุ้ย
ครับ
น้องไข่นุ้ย2 สตางค์มีกี่บาท
2 สตางค์เท่ากับ10 บาท
อ๋อ10 บาทเอา
ใช่แล้วเอา 5 คูณใช่แล้วขอรับ
5 คูณอ๋อ10 บาท
ใช่แล้ว
นี่ก็ชื่อขนมแปลกดีบุหลันด้านเมฆ
ทุกสิ่งทุกอย่างด้านในเมืองของเรานะขอรับจะไม่มีการใช้เตาแก๊สเลย จะเป็นการย้อนอดีตไปใช้เตาถ่านทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เหรอ อืม
ลูกค้าก็จะได้กินของ กินฟันไฟ ที่
2 สตางค์นี่10 บาท
ใช่แล้วขอรับ10 บาท2 สตางค์อยู่ที่10 บาท
โอ้โหใหญ่มากเลยฮะ นี่เป็นของเมืองมัลลิกาหรือว่าของพี่น้องชุมชน
ใช่แล้วของเมืองมัลลิกาเลย
เมืองมัลลิกาทำเองเลย
อันนี้ที่ไฮไลท์ก็คือถ้าเราเห็นสมัยนี้ปัจจุบันก็คือจะเป็นครีม แต่อันนี้จะไม่ใช่ครีมอันนี้จะเป็นมะพร้าวแทน
อืม อ๋อ โอ้โห
อันนี้คือของดั้งเดิมเลยครับ
นี่เขาจับย้อนยุคหมดเลย
ใช่แล้วขอรับทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีการอันนี้จะเป็นย้อนยุคหมดเลยอันนี้ก็จะคั่วจาก
ทาน
เตาถ่านเหมือนกัน
คงไม่ได้ใช้สมาร์ทโฟนใช่ไหม
ไม่ได้ใช้เจ้าค่ะ
ห้ามใช้
ใช่แล้ว
อ้าวอันนี้เป็นอะไรคะ
ยำมะม่วงยำส้มโอเจ้าค่ะ
ยำมะม่วงยำส้มโอครับ โอ้โห
อันนี้กินได้ใช่ไหม
อันนี้ดื่มได้เลยขอรับคุณลูกค้า
โกปี ก็เฉลี่ยนะ10 บาทเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วในส่วนของด้านใน
ให้น้องบีมพูดบ้าง
แล้วก็ในส่วนของด้านในนะเจ้าค่ะก็ จะมีเฉพาะเป็นน้ำที่เป็นสมุนไพรแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของโซดา ส่วนน้ำเปล่าเนี่ยคือเรามีบริการฟรีให้คุณลูกค้าสามารถตักทานดื่มได้เลยปกติ
มีเบียร์ไหมคะ
ใช่นะคะ
เบียร์
ส่วนใหญ่ด้านในจะไม่มีค่ะมีแต่เหล้าอุ <laughs>
เหรอพูดจริงพูดเล่น
อันนี้จริงเจ้าค่ะ
เราจริง
แล้วอูดนะ
เราอุก็คือเหล้าที่เป็นไหที่เรา
ใช่ ใช่ อันนี้คือเราทำขึ้นมาเอง เจ้าค่ะ
อะไรครับ เอาเลี้ยงน้องเขาหน่อย เลี้ยงมะกุเทศหน่อยเร็ว
มาเร็วมา
น้องบีมไข่นุ้ยป่ะตั้งไหนลูก
อ๋อ
เอาสั่งเลยสั่งเลยไป
อันนี้โทษนะครับ สวัสดีเพื่อนๆครับเข้ามา ชมกันวันนี้อยู่ที่เมืองมาลา รศ.124 ก็ convert เป็นภาษาเป็น ก็คือ 2448 ซึ่งเลิกทาสแล้ว1 ปี นี่ก็ เราก็มา ดูการชงสมัยร.5 มีเหรอกาแฟอย่างเงี้ย
เอาชาเขียว
อันนี้มะกุเทศนะครับน้องไข่นุ้ยแล้วก็น้องบีม
เอาชาเขียวเอาแก้วกลับบ้าน
ได้ค่ะ
เอาแก้วกลับบ้านก็ได้
อันนี้จะรับ
และอันนี้สมัยร.5 ไหม
รวมกันเลย
พี่ใจเอาอะไร
พี่เหรอ พี่กาแฟเย็นมีไหม
มีกาแฟเย็นมีเจ้าค่ะ
มีเจ้าค่ะ
ไม่พูดภาษานู่นนี่ภาษาสมัยก่อนอ่ะเขาบอกมีเจ้าค่ะ
อยู่ด้านในต้องเป็นผู้ภาษารศ 124นะเจ้าค่ะ
มีกาแฟ มีกาแฟอะไรนะเขา
อะไร
มีกาแฟเย็นไหมขอรับ
พูดยังไง เออ
ให้พี่พูดเหรอ
ใช่แล้ว
พูดไม่ออก
มีกาแฟเย็นไหมขอรับ
มีเจ้าค่ะ
มีเจ้าค่ะไอ้จ้อย
โอเค
ไอ้จ้อยเนี่ย
เดี๋ยวชิมกาแฟกันฮะ